เนี่ยนะครับ รถ Honda CG นะครับ อันนี้ ผมกำลัง ขายนะครับ ให้พี่ ดูกันนะครับ ก็เดินเบานะครับนี่ฮะ เดินเบาได้ครับเดินเบาได้ ยังไงครับ ฟังเสียงด้วยครับHonda CG นะครับ เดี๋ยวปรับแต่ให้ดูนะครับ ยังไงครับ ไฟเลี้ยวนะครับ นี่ครับไฟเลี้ยว ติดนะครับ นี่นะครับติดหน้าหลังเลยนะฮะ ไฟเลี้ยวนะครับ ไฟเลี้ยวด้านขวา นี่ครับ Honda นะฮะดูไฟเลี้ยวติดนะครับ ติดทั้งสองข้างครับ นะครับ ไม่ ครับ นี่นะครับ ไฟหน้านะครับ นี่ฮะ ไฟหน้าก็ติดนะครับ ติดครับ ไม่ต้องห่วงครับ นี่ฮะ นี่ฮะเร่งให้ดูก็ติดนะครับ ยังไงครับ เนี่ยครับ เนี่ย เดินเบานะครับ โอเค